ชี ทักทายช่วงเย็นๆค่ะ
แต่บ่แต่เออเลย
อากาศดีมากเลย ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่สุนะคะ อยู่ที่สุพรรณค่ะ อำเภอหนองสองห้องเนาะแม่
พี่น้อง
สองพี่น้อง <laughs> แม่ น้องสองห้องมันอยู่ไสมันนี่
เออน้องสองห้องอยู่ไส
<laughs> พี่สุอำเภอหนองสองห้องมาสั่น <laughs> อำเภอสองพี่น้องนะคะ
สองพี่น้อง
พาไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน อู้เมื่อคืนมาหอดตอนตี 3ยังคิดว่าแบบบรรยากาศน่าจะดีมากเลย
โอ้ยถ้ามีสวนผักอยู่ข้างหน้าจังสิ
โอ้พี่สุสุดยอด
เออ
พี่สุพาสุดยอดเลย
เนี่ยนี่ไหนเราอยู่
บ้านพี่สุทำให้แม่อยู่สุพรรณนะคะ
บ้านพี่ทิพย์เด้เอาละกัน
ป้าด
บ้านพี่ทิพย์
ใบหน้าบ้านเลย
แต่ก่อนนี่บอก
<laughs> มีคนมาร้อยปิดอยู่บ่แม่เนี่ย
นี่ตะกี้หลายๆต้นนี่ตัดออกเลย เป็นย้อยย้ำยาง
พี่สุกี่ไร่ครับนี่ มันยาวไปข้างหลังอีกเนาะ
ไม่ถึงไร่อ่ะ
ไม่ถึงไร่แต่
งาน
ว่าดูแบบกว้างมาก
40กว่าตาราง
ป้า
ต้นละมกแบบดกเลยว่า
ด ป้าดอันนี้พี่สุไม่ซื้อเอาเลยนี่ที่ตรงนี้นี่
แปลงค่ะ ซื้อจังได๋เพิ่นบ่ขาย
แม่ งามเนาะพื้นนี่
เออโอ้ยยังปลูกผักยัง
ใช่ไหมคะ
บรรยากาศแบบ
เออ
บรรยากาศดีมาก
เฮ็ดให้แม่ แม่มาอยู่นี่ก็บ่
อันนี้อยู่สุพรรณนะคะ แต่ว่าบ้านเกิดแม่อยู่อุดรนะคะ พี่น้อง
จ้า
แม่ว่าแจ็คอีหยังเฮ็ดให้ได้มาอยู่พี่เนาะแม่เนาะ <laughs> ก็ต้องมีแนวเฮ็ดให้มานะ
แม่น เออ แล้วเบิ่งบักฮงแล้วเบิ่งบักฮงเตี้ยแม่
แต่ว่าในอนาคตก็สิหาสร้างเรือนเจ้าของจักหลังอยู่อันนี้ให้แม่เลาอยู่ไป
เออ
ครับ
เห็นบักฮงแม่บ่บักฮงเตี้ยเออเออออก
เขา แม่จั่งซี้แม่ต้องหักออก
เออ
มันแห้ง
เออ
แม่มีคนมาร้อยปิดบ่
มี
มี <laughs> โอ
มีแต่หุ่นจนว่าหมดแล้วอันนี้บ้อกว่าอย่าเพิ่งมาปิดเด้อผู้ใดก็ได้
เขาขอบ่ล่ะแม่
แล้วเทียกับขอแล้วเทียกับบ่ขอ
เออพูดจนเหลือให้เจ้าของบ้านนิดเดียวนะคะ
มือว่านเล็กหน่อยเออ เออ
อันนี้อยู่หน้าบ้านเลย
ว่าน เออ
บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นกัน แล้วแบบเป็นส่วนตัวมากนะคะ บ้านพี่สุ นี่
สบายมากเลย
บ้านแม่แม่เป็นอยู่ โอ้อันซ่อนบรรยากาศ
มองรถเข้ามา
แม่อันซ่อนบรรยากาศค่ะ
เออบรรยากาศมันดีไหม
แต่ว่าหนูว่าในอนาคตบ่เกิน5 ปีถึง10 ปีเต็มเบิดเต็มบ้านสิเกิด
เออ
แต่
แมน
ขึ้นค่ะ
ก่อนเนี่ย
เออ
นะเริ่มมาละ
คลองตรงนี้มันเป็นคลอง
อืม
ตรงไหนคะ
อืม
เนี่ยคลองน้ำเยอะ
เนี่ยคลอง
อ๋อ
ก็บอกว่ามันไถล้งมาที่เราเยอะไง
โอ นี่เหรออู้ขนลุกที่อาจารย์เล็กบอกว่ามีคลองน้ำ
คลอง ใช่ข้างๆคลองมานี่เลยแล้วทีนี้
อืม อ่า
มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ
มันเอาเข้ามาดูมันวางท่อมันยังไม่ตรงเลยไอ้พวกห่านั่นน่ะเห็นไหม
ต้นไม้ใหญ่นี่ฮอดผีเลยนี่ บ่ห่มไปทางผี
อืม
ห่มไปทางผีใหญ่ๆแบบเป็น
อืม
แบบขึ้นแบบร่มรื่นมาก
ที่เดิมๆน่ะใช่ไหมคะเป็นคลองน้ำ
อืมอืม อืมเป็นคลองน้ำเอาต่อมาจากนี่
เพิ่นมาฝังท่อใหม่ก็สิได้ฝังท่อนี่จะได้เฮ็ดกำแพงให้เพิ่นฟังนี่บ่ได้แล้วนี่บ่ได้ติดฮอดทางเทิง
อืม เออ
อุ้ยแต่ถ้ามีคลองน้ำก็ดูสวยไปอีกแบบนะหนูว่า
โอ้บรรยากาศดีมากเลยแต่ก่อน
ไปดูต้นไม้บ้านแม่ขางมันงามอย่างนี้ต้นไม้ใหญ่ๆ
ใช่
คลองแล้วเป็น
ค่ะ
แถว
ต้นไม้ตรงนี้เลยนะมันมีถนนแค่นี้เองเนี่ยแค่มาตรงนี้เอง
ต้นนั้นเยอะแยะ
อืม นี่บ่เกินอัน10 ปีนี่เต็มเบิดหมู่บ้านนี่แม่
เออเดี๋ยวต้องมาเด้เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นกำลังปลูกต้นหมากม่วงนั้นแต่ม่วง
เรามาอยู่ก่อนเพื่อนนี่
อืม
ทางล่มพานค่ะ
ว่าได้อยู่หมองอันเปิดร้านขายของยังได้เลยตั้งโต๊ะตั้งหยังตรงนี้ยังได้เลย
สุดยอดเลย แม่นค่ะ
แม่เปิดได้นะ
เออเนี่ยเปิด
ใช่ ทำเลดีมากเลยนะใช่ค่ะ
ขายไก่ย่างขายอะไรอยู่ในบ้านตัวเองยังได้เลย
คือความหมายตรงนี้มันบ่แม่นถนนวิ่งอยู่แล้วแม่ก็ขายเข้าไปข้างในตรงนี้เฮ็ดเพิงตรงนี้ขายได้
เออ เออ เออ
แม่นค่ะ
ที่จริงน่ะ
ทำเล
ที่จริงมันออกมาอีกนะไอ้
เหมาะมาก
เออ
ชันไอ้หลักโฉนดน่ะ
เฮ้ยรถเข้ามาแล้ว
ไอ้
แต่ว่า
หลักที่ดินน่ะ
เราก็บ่เอาออกมาก่อนนั้นดอกมัน อนาคตเพื่อเขาขยายถนนอีก <laughs> เท่านี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ
เพราะเราผาแสลงมามุ่งไว้มันฮ้อนเอามุ่ง ยุงสิละ ก็จะเป็นสวนผักหมดเลยนะเนี่ย
นะคะ ครับ
เวลาเธอมาเห็นผักคะน้าเรียงกระปุก
อ๋อ นี่ไงก็จะเป็นคลองฟิลแบบนี้ใช่ไหมพี่สุ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคลองน้ำตรงข้างๆบ้านเราถัดไปอีกก็จะเป็นคลองใหญ่เลย
คลองน้ำ ครับ
สะพานนี้ก็สูงมาก
อู้ออนซ่อนบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ สุพรรณบุรี อีพอ <laughs> อีพอเบิ่งโทรศัพท์
กันไว้เพราะว่าไว้ม้าเขาไป ให้มันอยู่แต่ในบริเวณ
มาดูลูกๆกัน ลูกๆเราใจ จี
ไม่คุ้นไม่คุ้น
ไม่คุ้น
แต่ว่า ไม่คุ้นแต่ อ่ะ มัมมัมลูกมัมมัม
แจ็คพอตลูก สุดหล่อ มาให้ดมอ่ะให้ดม
ไม่เอา
ให้ดม เขาให้ดม
เอา มันไม่มือ
ไก่ไหมลูก
เอามาเอาไก่ไหมแม่ไก่
บอ เราบ่กัดดอกแม่เพราะว่าเราสั่นหางอยู่มาลูกมา
เออ
อันนี้ไม่กัดใช่ไหมคะ ตัวนี้
มันก็อยากดมมันไม่เป็น
อ่ะมาดมลูกอ่ะมาดมนี่เขาเป็นมิตรกับตัวเองนะ เขาเป็นมิตรกับตัวเองนะ
มานี่มา
เขาก็รักหมาเหมือนกันมา
เนี่ยไก่ฟังแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขาก็รักหมาเหมือนกัน
เนี่ยมันไม่มีเสียงแล้วเนี่ยเอา
ดูซิวันนี้เมนูอะไรบ้างพี่น้องครับ อีแม่พาไปเลาะได้อหย่างมาแน่นี่มีทุเรียนนี่ ทุเรียน แล้วก็มีไก่ ครับวันนี้เมนูคุณแม่จะพา กินข้าวเย็นกันนะคะ ที่บ้านพี่สุ อากาศดีค่ะขาลมดีค่ะ ลมดีมากนะคะ บรรยากาศดีมาก มันซ่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่สุแล้วก็ปามดนะคะ ที่ ให้อ๋อมแอ๋มได้ มาเที่ยวสุพรรณด้วยนะคะ ในระหว่างวันหยุด2 วัน จริงๆแล้วว่าจะกลับบ้านแต่ว่าเพิ่งกลับไปก่อนหน้านี้นะคะ ไปหาน้องไออุ่นมาแล้ว ก็เลยว่า20,000บ่อยากโง่ คือมันเดินทางไกลเนาะพี่สุเนาะถ้าเราโง่กลับอีสานก็500-600 โลมันเหนื่อยมากเลยนะ ขับรถ แล้วก็พี่สุน่ะ ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะคะ
แม่บอกว่าสิว่ามันจะเป็นปีละตีว่าสั่น
โดนๆแม่นผู้อื่นยังว่าเล่นอยู่อีสานได้แวะบ้านตลอด
แม่แวะบ้านตลอดไม่ไม่ค่อยได้กลับเลย
แต่ว่าพี่สุ ไม่ได้แวะเลย ก็เลยถือโอกาสพาพี่มาที่นี่นะคะ
จนนอนถามหาว่าเมื่อไรเอื้อยสิกลับมา ก็ได้ถามขนาดนั้นเลย
<laughs> ค่ะ ถือโอกาสพาพี่สุมาบ้านเกิดด้วยมาบ้านหาแม่ด้วย
2 วันก็แป๊บเดียว2วันไม่ได้นานเลยนะแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว นี่ก็ผ่านไปแล้ววันหนึ่ง
ใช่จึงทำอะไรไม่ได้เยอะแยะเลย
ใช่ครับ แต่พรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันอีกครับพี่สุ
ตอนนี้ วันนี้พรุ่งนี้จะไปไหว้ปู่พญานาคปู่นิลการที่จังหวัดกาญ
อยู่ที่ กาญจนบุรีมื้ออื่นไปกาญนะค่ะ
แล้วไม่มีแค่ปู่องค์ดำนะปู่นิลการจะมีพญานาคแบบปู่พญานาคแบบองค์อื่นด้วยเต็มทุ่มท้าวเวสสุวรรณอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ สองมื้อนี้พี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิปจากนางเอกรัวๆๆๆนะคะ
ใช่
เบิ่งให้ทันเด้อผู้ใดเรียกร้องว่าให้หนูถ่ายคลิปน่ะคันบ่เบิ่งให้น่ะให้เลยได้ให้กันเลยเด้พี่น้อง
อืม
ต้องเข้ามาดูคลิปเยอะๆนะคะ เดี๋ยวถ่าย
ไปซื้ออาหารหมามาให้ลูกๆโอ้รายจ่ายเยอะมากเลยเลี้ยงเขาก็ต้องให้เลี้ยงให้ดีที่สุดตามมีตามเกิด
ไปซื้ออาหารเลยให้ลูกๆค่ะคุณ อ้าย พี่สู่ดูน่ะน่ะน่ะ ลูกชายเพิ่น <laughs> น่ารักมากนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จับมือก่อนค่อยให้กินมาเอามือมาจับก่อนไหนไหนจะป้อนไปข้างไหน
น่าร
เอามือัมาจับแม่ก่อนเอามือมาจับเร็วๆ
ก
ไม่จับไม่เร็วๆกำลังเลือกอย่างเดียว
<laughs>
อ้าวแม่ไม่ให้กินยังไงแม่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ มื้ออื่นนี้เราจะไปกันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมา
อร่อยไหมลูก
กินอาหารอัน
อร่อยไหมมาแม่ก่อนจับมือลูกชายแม่ก่อนลูกจับมือก่อน
โอชะกันนะคะ